รู้ทันสารพันภัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะจากเหตุการณ์ภัยธรรมชาติและหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลำปางของเรานะคะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์เป็นสิ่งสำคัญค่ะวันนี้รายการรู้ทันสารพันภัยภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปางค่ะจะนำพาทุกท่านมาเตรียมพร้อมมารับมือกับสถานการณ์อุทกภัยดินโคลนถล่มนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อระยะ 1-2 ปีที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลแจ้ห่มนะคะถ้าเราจำกันได้ช่วงนั้นที่โรงพยาบาลแจ้ห่มเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่บริการในบริเวณของโรงพยาบาลเรารับมือกับสถานการณ์ณช่วงนั้นอย่างไรและณวันนี้เรามีการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์อย่างไรกันบ้างวันนี้มาเรียนรู้พร้อมกันนะคะกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแจ้ห่มนั่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะท่านนายแพทย์สิปประภาสเพ็งพยมนะคะสวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากเลยที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะ
ครับ
พูดถึงประเด็นเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแจ้ห่มหลายท่านจำกันได้โดยเฉพาะท่านที่ติดตามทางโซเชียลมีเดียนะคะจะได้เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งน้ำที่เข้าท่วมในพื้นที่ของโรงพยาบาลความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นเราฟื้นฟูเหตุการณ์อย่างไรนะคะณวันนี้กับสิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กับการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกน้ำท่วมนะคะดินโคลนถล่มหรือว่าเรื่องของน้ำป่าไหลหลากวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามรับฟังและก็รับชมรายการอยู่นะคะแต่ก่อนอื่นเลยอยากจะให้ทางท่านผอ.ได้เล่าให้ฟังก่อนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้นนะคะว่าเป็นยังไงบ้างน้ำมายังไงผลกระทบหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางโรงพยาบาลค่ะ
ได้ครับผมครับยินดีครับ ด้วยตัวโรงพยาบาลแจ้ห่มของเรานะครับตั้งอยู่ที่บริเวณของตำบลวิเชตนคร
ค่ะ
ซึ่งบริเวณพื้นที่ตั้งเนี่ยจะเป็นบริเวณของเชิงเขาที่อยู่กับตรงแนวด้านหลังของโรงพยาบาล
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2565 นะครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาที่เกิดเนี่ยคือประมาณสัก 10 ถึง 11 โมงเช้านะครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ทราบข่าวจากในส่วนของตัวกรมอุตุนิยมวิทยาส่วนหนึ่งว่าในช่วงเวลานี้จะมีปริมาณฝนตกในพื้นที่ของจังหวัดลำปาง
ค่ะ
ปริมาณพอสมควรนะครับ
อืม
เราก็เลยมีการเตรียมพร้อมในส่วนของส่วนหนึ่งก็คือเพื่อ เตรียมพื้นที่ของการบริการหรือว่าการรองรับปริมาณน้ำฝนในส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าช่วงประมาณสัก 11.00 น.ของวันนั้นเนี่ย บริเวณของพื้นที่เขาและก็ป่าไม้ด้านหลังเนี่ยมีปริมาณฝนตกค่อนข้างมากปริมาณมากนะครับแล้วบริเวณของทางน้ำที่ไหลลงจากภูเขาเนี่ยก็คือจะไหลลงบริเวณของพื้นที่ตั้งแต่บริเวณบ้านพักของโรงพยาบาลแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืม
มีการไหลล้นกับในส่วนของตัวทางระบายน้ำเดิมที่เรามีการเตรียมไว้ก็คือมีการล้นออกมาแล้วเนี่ยก็คือเข้ามาสู่ของตัวอาคารนะครับแรกสุดก็คือจะเข้ามาที่อาคารของตัว
ค่ะ
โรงอาหารที่ใช้ในการประกอบอาหารสำหรับคนไข้แล้วก็ต่อมาก็คือจะเข้ามาส่วนของพื้นที่บริการแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็
อืม อืม
ไหลมาที่พื้นที่ต่ำสุดก็คือบริเวณของคลินิกโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
อ๋อ
แล้วก็ห้องตรวจปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบครับผม
ค่ะ ซึ่งถ้านึกถึงเหตุการณ์ณวันนั้นเนี่ยช่วงที่น้ำมาคนไข้ก็ยังเข้ารับบริการกันอยู่ก็
เป็นช่วงที่ให้บริการเลยครับทางบริส่วนของตัวผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน
อา ค่ะค่ะ
ผู้ป่วยนอกแล้วก็มีของคลินิกโรคผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็คือเป็นเบาหวานความดัน
โอ้โฮ
แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นทางแพทย์แผนไทยก็ให้บริการทางแพทย์แผนไทย
อืม
ในตัวของตึกผู้ป่วยในนอนก็มีผู้ป่วยที่นอนรักษาตัวอยู่25รายครับ
โอ้โฮค่ะก็เรียกว่ามาในนาทีที่ฉุกเฉินเหมือนกันเนาะ <chuckles> นะคะเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าผลกระทบก็พอสมควรเหมือนกัน
เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆจริงครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่อยู่ที่
ค่ะ
11 ถึง 15 นาฬิกาแต่ว่าด้วยความเร็วและความรุนแรงครับทำให้เราไม่สามารถที่จะตั้งตัวได้ทัน
อืม อืม ค่ะๆ
ก็โชคดีที่เรามีแค่สูญเสียของตัวครุภัณฑ์บางอย่างแต่ในส่วนของตัวเจ้าหน้าที่เองหรือว่าผู้รับบริการก็ไม่ได้รับความเสียหายครับ
อืม อืมค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ณวันนั้นเนี่ยจริงๆก็มีการติดตามข่าวสารมีการแจ้งเตือนภัยมาบ้างก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะสถานการณ์ฝนที่ตกต่อเนื่องเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเราก็มีการระแวดระวังกันอยู่พอสมควร
ครับ
ค่ะเรามีการดูแลหรือว่าบริหารจัดการสถานการณ์ณวันนั้นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ช่วงนั้นพอดีผมเป็นอยู่ในส่วนของตัวที่ให้การรักษาผู้ป่วยนอกอยู่นะครับ
ค่ะ
คือหลังจากที่เราทราบเรื่องของปริมาณน้ำมาเนี่ยเราก็เริ่มมีการใช้ตัวของแผ
ๆอืม
นฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเตรียมไว้นะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือเรามีการดูประเมินว่าเรายังสามารถให้บริการต่อไปได้หรือเปล่า
อ๋อ
ในส่วนของตัวตึกที่เราให้บริการของผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราพบว่าเรายังให้บริการต่อได้เราเลยไม่ต้องมีการอพยพผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในส่วนของตัวผู้ป่วยนอกและก็ตัวผู้ป่วยในเนี่ยคือตัวพื้นของตึกเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบกับปริมาณของระดับน้ำที่ไหลมาเนี่ยเรายังสามารถที่จะให้บริการได้ไม่ต้องมีการปิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พบว่ามันจะมีของผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็คือคลินิกเบาหวานความดันโรคไตพวกนี้
อืม
เราเจอปัญหาว่ามันมีน้ำที่ไหลหลากเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของครุภัณฑ์เรื่องของตัวระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอย่างเช่นตัวการบันทึกข้อมูลเนี่ยไม่สามารถเปิดให้บริการได้นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวของห้องตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยก็คือปริมาณน้ำไหลเข้าในพื้น
อืม
เราจึงต้องขอปิดบริการส่วนนี้
อืม
เรามีการย้ายจากในส่วนของตัวผู้ป่วยที่โรคไม่ติดต่อเรื้อรังขึ้นมารับบริการร่วมกับผู้ป่วยของผู้ป่วยนอกทั่วไป
อื
แล้วก็ในส่วนของตัวห้องตรวจปฏิบัติการเนี่ยเรามีการประสานกับโรงพยาบาลใกล้เคียงของเราก็คือโรงพยาบาลเมืองปานซึ่งห่างจากเราประมาณ15กิโลก็คือเราสามารถนำส่งตัวอย่างของเลือดต่างๆไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลเมืองปานครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นสถานพยาบาลที่เมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติขึ้นมาเนี่ยก็คืออีกหนึ่งจุดที่เราค่อนข้าง กังวลเหมือนกันอย่างคนไข้จะมาหาหมอมาได้ไหมจะเดินทางมาได้หรือเปล่าจะได้รับการรักษาตามปกติไหมอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอันนี้ที่โรงพยาบาลแจ้ห่มที่เราพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาเรียนรู้กันวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเหตุการณ์ในกรณีของน้ำป่าไหลหลากด้วยซึ่งมาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะคะแต่ความเสียหายนั้นก็ไม่น้อยเพราะฉะนั้นวิธีการดูแลบริหารจัดการสถานการณ์อันนี้คุณหมอเล่าให้ฟังแล้วเนาะต่อมาเนี่ยพูดถึงว่าหลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้วนะคะน้ำไปแล้วอย่างเงี้ยเรามีวิธีการหรือว่ากิจกรรมที่เข้ามาช่วยกันฟื้นฟูโรงพยาบาล
ครับ
หลังจากเหตุการณ์น้ำป่าเข้าท่วมเนี่ยยังไงบ้างคะ
เราแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือส่วนของการให้บริการผู้ป่วยเราก็คือมีการประเมินกันว่า ถ้าเกิดว่าภายในระยะเวลาวันถึง2วันนี้ในช่วงที่มีปริมาณของน้ำฝนเยอะขึ้นเนี่ยเรายังสามารถให้เปิดบริการได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะค่ะ
ในส่วนของตัวผู้ป่วยฉุกเฉินแล้วก็ผู้ป่วยในเนี่ยเราประเมินแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะรองรับได้นะครับ
อืม
แล้วก็ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัว ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ของอำเภอแจ้ห่มที่ต่ำกว่าของโรงพยาบาลเนี่ยก็คือจะเป็นที่ราบลุ่ม
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นก็คือจะมีปริมาณน้ำค่อนข้างสูงแล้วก็มีถนนบางส่วนที่ถูกตัดขาด เราก็เลย
อืม
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับเราได้มีการประสานกับทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ท่านก็คือรายงานกลับไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ท่านก็สั่งการมาที่ทางในส่วนของท่านนายอำเภอแล้วก็ในส่วนของตัว หน่วยกู้ภัยของอำเภอหรือว่าอปพลของอบททุกที่ครับ
อือฮึ
เรามีการประสานว่าถ้าเกิดกรณีของคนไข้ฉุกเฉินนะครับที่ต้องรับการฉุกเฉินจริงแล้วไม่สามารถจะเข้าโรงพยาบาลได้เนี่ย
อืม
มีในการของการเตรียมเรือแล้วก็มีการเรื่องของจุดบริการที่จะสามารถจะให้รถฉุกเฉินของเราไปจอดรับผู้ป่วยได้เพื่อนำส่งของผู้ป่วยฉุกเฉินอย่างเช่นอาการของเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองหรือว่าอาการที่แบบผู้ป่วยมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะครับนี่คือการเตรียมรองรับของผู้ป่วยฉุกเฉิน
อืม อืม
แล้วก็ในส่วนของตัว เวชภัณฑ์คุรุภัณฑ์บางอย่างเราก็มีการสำรวจว่าอย่างเช่นตัวคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์หรือว่าตัวยาต่างๆเนี่ยได้รับความเสียหายไหมปรากฏว่าในของตรงนี้เราไม่ได้รับผลกระทบแล้วก็เราเทียบกับปริมาณการใช้เนี่ยคือปริมาณคงใช้คือคงเหลือพอเพียง
ค่ะค่ะ
ส่วนที่3ก็คือเรามาดูในส่วนของตัวการป้องกันพื้นที่
อืม
พอหลังจากที่เราสำรวจแล้วเนี่ยเราพบว่ามันมีความเสียหายบางจุดแล้วก็มีบางจุดที่น้ำไหลลงมานะครับ
อืม
เราจึงประสานกับในส่วนของตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็คืออบต.วิเชษฐนคร
ค่ะ
ทางอบต.ให้การสนับสนุนของเราก็คือในส่วนของตัวกระสอบทรายกับทราย
อืม
เราก็คือเตรียมรองรับในช่วงของวัน2วันนี้ถ้าเกิดว่ายังมีปริมาณน้ำฝนเนี่ยเราต้องการที่จะกัน กันไม่ให้น้ำไหลมาที่พื้นที่บริการของเรา
อืม
อันนี้ต้องขอขอบคุณทางอบตนะครับที่
<chuckles>
ให้กำลังของเจ้าหน้าที่ร่วมกับกำลังของเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะครับในการที่เราทำแนวกระสอบทรายเพื่อกันน้ำ
อืม
เพื่อให้ผ่านพ้นในช่วงวิกฤตนี้ไปครับผม
โอ้ค่ะก็เรียกว่าหลายหน่วยงานเลยที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะว่าที่นี่รองรับผู้ป่วยจำนวนมากเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นจุดที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอแจ้ห่มเข้ามารับบริการกันจริงๆแล้วเนี่ยเรามีศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ทั้งระดับอำเภอและก็ระดับจังหวัดนะคะที่จะช่วยกันดูแลแก้ไขสถานการณ์นะ
ครับ
การบังคับบัญชาก็อย่างทางด้านของโรงพยาบาลเองก็รายงานต่อทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะต่อไปที่ท่านผู้ว่าก็จะเป็นลำดับแบบนี้นะคะซึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเกินกำลังกว่าที่อำเภอจะรับได้เนาะทางจังหวัดก็ช่วยกันเอื้อเฟื้อแล้วก็เข้ามาแก้ไขสถานการณ์นะคะร่วมด้วยช่วยกันณเวลานั้นแล้วก็เราใช้เวลาในการฟื้นฟูสถานการณ์จนกว่าที่จะกลับมาให้บริการกันตามปกติเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอคะ
ใช่ครับ ในส่วนของตัวพื้นที่ให้บริการเนี่ย เราใช้ระยะเวลาประมาณ3วันครับ
3 วันเลยค่ะ
แต่ว่าพื้นที่รอบนอกเนี่ยคือประมาณ1สัปดาห์
อืม
แล้วก็แผนในส่วนของการที่เราทำในส่วนของตัวกันน้ำเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2สัปดาห์ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือในส่วนของตัว3วันแรกเนี่ยคือเราก็มาดูในส่วนของจุดบริการที่เสียหายหลักๆก็คือตัวของผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังกับห้องปฏิบัติการ
ค่ะ อืม
ก็มีการดูเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของตัวระบบไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็ตัวเรื่องของตัวการเชื่อมต่อข้อมูลหลังจากที่ครบแล้วเราก็คือเปิดให้บริการได้
อืม อืม
ส่วนต่อมาที่เราได้สนับสนุนจากตัวของทางภาครัฐอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัวของทางทหารตำรวจหรือว่าอปท.ก็คือมาช่วยเรื่องของการปรับของพื้นที่ที่มีเรื่องของซากปรักหักพังจากต้นไม้หรือว่าซากสิ่งก่อสร้างรวมทั้งดินโคลนมาช่วยชำระล้างให้เรานะครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็อีก2สัปดาห์ที่เหลือเนี่ยคือเราใช้ในส่วนของตัวเครื่องจักรหนักก็คือตัวแบ็คโฮนะครับมาทำในส่วนของตัว
โอ้
คูกันน้ำที่รองรับจากในส่วนของตัวเชิงเขาให้เราครับผม
ค่ะ อืมค่ะเรียกว่าระดมสรรพกำลังมากๆเลยโดยเฉพาะการทำความสะอาดเนี่ยโอ้โฮถ้าใครเคยบ้านน้ำท่วมอยู่นั้นนะคะจะรู้เลยว่ามันเหนื่อยมันหนักมากนะคะแต่อันนี้ถ้าเป็นอุปกรณ์เรื่อง
ใช่ครับ
ต่างๆที่เราต้องใช้เพื่อดูแลรักษาคนไข้อีกก็หนักไปทวีคูณเหมือนกันเนาะในขณะเดียวกันส่วนหนึ่งก็ทำความสะอาดไปช่วยกันฟื้นฟูไปอีกส่วนหนึ่งคนไข้ก็กำลังมา <chuckles> นะคะต้องให้บริการกันอย่างต่อเนื่องนะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้คือเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่เราได้เรียนรู้กันนะคะคุณหมอคะ
ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเนาะเพราะว่าน่าจะ ถ้าย้อนไปน่าจะเป็น10 ปีแล้วที่แจ้ห่มไม่มีน้ำท่วมหนักแบบนี้ใช่ไหมคะโดยเฉพาะท่วมในพื้นที่ของโรงพยาบาลณวันนี้ที่เรามาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
ใช่ครับ
วันนี้ที่เรามา บันทึกเทปรายการก็อยู่ในช่วงที่ เป็นช่วงฤดูร้อน ซึ่งอำเภอแจ้ห่มแล้วก็จังหวัดลำปางของเราเนี่ยส่วนใหญ่อุณหภูมิจะอยู่ที่ 44 องศา ร้อนมาก ณ ตอนนี้บางท่านอาจจะยังไม่คำนึงถึงว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมเอยดินโคลนถล่มเอยน้ำป่าไหลหลากเอยนะคะ แต่วันนี้ที่เราอยากจะสื่อสารให้ฟังก็คือว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนว่าอนาคตอาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะคะในปีนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังกันเมื่อช่วงน้ำป่าเข้ามานั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่คุณหมอเล่าให้ฟังเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเหตุการณ์เหล่านี้ ในช่วงที่คุณหมอได้ทำงานที่โรงพยาบาลแจ้ห่มนะคะ ในระยะเวลาหลายๆปีเนี่ยพอเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น วันนี้อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ฟังบ้างกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ค่ะ
ครับผมคือหลังจากที่เราเกิดเหตุการณ์แล้วก็เราสามารถที่จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็เปิดบริการได้ตามปกตินะครับแล้วก็มีการคุยทีมกันแล้วคือเหมือนเป็น AAR กันนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เราไปพบก็คือเราพบว่า ในส่วนของตัวคูน้ำที่รองรับปริมาณน้ำเนี่ยคืออาจจะมีขนาดเล็กเกินไปแล้วก็ในส่วนของตัวท่อระบายน้ำเนี่ยจริงๆเรามีท่อระบายน้ำที่สามารถที่จะระบายน้ำได้รวดเร็วแต่บางครั้งก็คือเราอาจจะแบบ
อืม
ขาด เรื่องของตัว maintenance หรือว่าการดูแลรักษาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอมันก็จึงมีเกิดปัญหาเรื่องของตัวใบไม้
ค่ะ
เศษใบไม้เศษกิ่งไม้ไปอุดตันตรงท่อระบายน้ำทำให้ปริมาณของการไหลน้ำเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับ
ขวางทางระบายน้ำเนาะค่ะ
ใช่ครับผม ของจริงๆของโรงพยาบาลแจ้ห่มเนี่ยเรามีในส่วนของตัวการแผนที่รองรับในส่วนของตัวภัยพิบัติของตัวน้ำป่าไหลบากหรือว่าดินโคลนถล่มอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งแผนตัวนี้เรายึดมาจากตัวหลักของการป้องกันก็คือ 2P 2R ก็คือ prevention กับ
ค่ะ
preparedness แล้วก็
อืม
response กับ recovery
อืม
คราวนี้เราก็เลยมาดูในแผนของเราว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยแผนตรงจุดไหนที่เราไม่รองรับนะครับแล้วก็เรามาปรับในส่วนของตัว P ก็คือ prevention
อืม
แล้วก็ตัว prepare preparedness
อืม
อย่างเช่นกรณีของตัวรองรับน้ำเนี่ยถ้าเกิดเราพบว่าขนาดไม่เพียงพอเราก็มีการประสานกับทางตัวของทางโยธาเองหรือว่าตัวทางช่างของตัวอปทนะครับ
ค่ะ
ให้มาดูว่าในส่วนของตัวที่เราจะรองรับน้ำนั่นเนี่ยต้องมีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็เราต่อมาเราก็คือมีการจัดทำแผนในส่วนของตัวการ
อืม
maintenance ตัวท่อระบายน้ำ
อืม
ว่าเราควรจะต้องพัฒนาอย่างน้อยปีละกี่ครั้งความถี่ในการที่เราจะต้องตรวจสอบเพื่อรองรับปริมาณหรือว่าการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนครับ
อืมค่ะซึ่งในเบื้องต้นแผนเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือเราก็เรียนรู้จากเหตุการณ์เหล่านี้แหละนะคะนำมาซึ่งการที่เราจะต้องมีการซักซ้อมนะทั้งทีมงานของเราด้วยนะคะเรียนรู้จากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาปี2ปีนี้เองนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการแจ้งเตือนภัยก็สำคัญใช่ไหมคะคุณหมอคะเรามีข้อมูลจากตรงไหนบ้างเอ่ย
ในส่วนของการแจ้งเตือนภัยเนี่ยคือส่วนหนึ่งก็คือเรารับข้อมูลจากในส่วนของตัวพยากรณ์อากาศนะครับว่าที่จะมีปริมาณน้ำฝน
ค่ะ
แต่ว่าด้วย ในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยเราไม่ได้เป็นพื้นที่ลุ่มที่ว่าหรือว่าติดปริมาณของแหล่งน้ำเราอาจจะไม่มีในส่วนของตัวที่วัดปริมาณน้ำ
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้เราใช้วิธีก็คืออาจจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของเราที่อยู่ในภายในโรงพยาบาลก็คือคอยสังเกตเรื่องของปริมาณน้ำที่ไหลมาในส่วนของตัวพื้นที่โรงพยาบาล
อืม อืม
แล้วก็ปริมาณของน้ำที่อยู่ในตัวคูระบายน้ำ
อืม
ว่าตัวคูระบายน้ำเนี่ยสามารถที่จะรองรับได้ไหมหรือว่ามีการเพิ่มขึ้นของหรือยัง อันนี้คือเราต้องยอมรับว่าเรายังไม่มีส่วนของเทคโนโลยีตรงนั้นที่จะไปวัดได้ต้องยังใช้เป็นกำลังคนอยู่ครับ
อืม อ๋อค่ะนี่แหละค่ะก็คือการเรียนรู้กับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นรวมมาถึงณเวลานี้ที่เราต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์แล้วล่ะนะคะนับเวลาไปจริงๆก็ไม่นานนะเดี๋ยวหน้าฝนก็จะมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณหมอฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงถึงความสำคัญของการที่เราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติโดยเฉพาะเอาง่ายๆว่าในพื้นที่อำเภอแจ้ห่มเลยนะคะทั้งเรื่องของ สถานพยาบาลที่เราต้องดูแลพี่น้องประชาชนเนาะประชาชนทั่วไปที่เข้ามารับบริการเราต้องเตรียมพร้อมรับมือไว้อย่างไรบ้างสำหรับสถานการณ์ทั้งอุทกภัยดินโคลนถล่มนะคะโดยเฉพาะที่นี่กับน้ำป่าไหลหลากค่ะคุณหมอคะ
ครับผมในส่วนของโรงพยาบาลนะครับในส่วนที่เรามีการเตรียมรับมือก็คือเรื่องของการป้องกันแล้วก็การเตรียมรองรับปริมาณน้ำที่เราทำแผนรองรับไว้
อืม
ส่วนหนึ่งก็คืออีกอันนึงก็คือเรื่องของการเปิดให้บริการของผู้ป่วยนะครับเราต้องมีการประเมินสถานการณ์ว่าณจุดที่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินหรือว่ากรณีของเป็นผู้ป่วยในเนี่ยเรายังสามารถ ถ้าเกิดมันเกิดเหตุที่เราแบ่งเป็นระดับ1 2 3 4ถ้าเกิดว่าเราถึงระดับไหนเราจะมีการอพยพอย่างไรนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัววัสดุครุภัณฑ์ทางการแพทย์อย่างเช่นตัวการตรวจทางแลบหรือว่าในส่วนของตัวเวชภัณฑ์ยาต่างๆว่าถ้าเกิดเรามีเหตุในส่วนของตัวน้ำท่วมที่เกินกินระยะนานเนี่ยเราจะสามารถอยู่หรือว่า maintenance ให้การรักษาคนไข้ได้ระยะเวลากี่วันอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัว
อืม
อุปโภคบริโภคนะครับทั้งตัวของน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้าที่เราต้องมีการเรื่องของสำรองของน้ำใช้ให้พอแล้วก็สำรองเรื่องของถ้าเกิดกรณีไฟฟ้าดับนะครับเราต้องมีปริมาณน้ำมันที่ใช้ในการปั่นของเครื่องปั่นไฟเท่าไหร่ครับผม
อืม สำรองไว้อืม ค่ะ อ๋อเรียกว่าณตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมไว้แล้ว
ครับ
นะคะรับมือกับภัยธรรมชาติต่างๆที่จะอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าเราเรียนรู้แล้วล่ะว่าในช่วงระยะปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำท่วมหนักพอสมควรเลยนะคะน้ำป่าไหลหลากมาเร็วไปเร็วนะคะ รู้รับปรับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืนค่ะวันนี้เหตุการณ์ที่โรงพยาบาลแจ้ห่มนะคะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยต่างๆเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมทั้งตัวเราเองนะคะบุคลากรในหน่วยงานอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆการประสานงานกับหน่วยงานภายนอกอันนี้ก็ต้องเป็นระบบทั้งหมดเลยนะคะรายการรู้ทันสารพันภัยค่ะโครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแจ้ห่มนะคะท่านนายแพทย์สิบประภาสเพ็งพยมค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมให้ข้อมูลบอกเล่าประสบการณ์กับเราในวันนี้นะคะและเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะมีพี่ๆทีมงานของโรงพยาบาลแจ้ห่มพาไปชมจุดต่างๆที่เคยเกิดเหตุการณ์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะสำหรับการรับมือกับสถานการณ์ภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกค่ะ
รู้ทันสารพันภัย
รู้ทันสารพันภัยค่ะ วันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแจ้ห่ม พาทีมงานของเราไปดูนะคะ ในตัวอาคารของโรงพยาบาล และจุดที่เคยถูกน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะคะ ว่าได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง บางจุดยังคงทิ้งร่องรอยกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะจุดที่พี่น้องประชาชนมานั่งรับบริการกันอยู่ด้านหน้านั่นเอง ตรงนี้เดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นบริเวณของหน้าห้องแลบนะคะ เราไปสอบถามกับท่านหัวหน้าห้องแลบของเราเลยดีกว่าค่ะคุณแจ๋วแหววจำฟูนะคะ ท่านเป็นนักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการ อยู่ในเหตุการณ์ณวันนั้นด้วย เป็นยังไงกันบ้าง ให้หัวหน้าได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้รายงานผู้อำนวยการไปว่ามีน้ำเริ่ม สูงขึ้นและก็ไหลแรงมากขึ้นท่านผู้อำนวยการก็ ให้ประกาศภาวะฉุกเฉิน ต้องด้านต้นน้ำจริงๆมันอยู่ด้านหลังด้านข้างบนเลยค่ะ ไหลตามถนนมาแล้วก็ คือตรงจริงๆตรงที่เป็นถนนที่เป็นขอบปูนกับขอบ อิฐบล็อกตรงนั้นน่ะเราสร้างขึ้นมาหลังจากที่น้ำท่วมแล้วนะคะเมื่อก่อนมันก็จะไหลเป็นทางน้ำอะค่ะสองฝั่งค่ะสองฝั่งนี่เป็นทางน้ำค่ะ
แล้วอย่างปีนี้หัวหน้าเตรียมรับมือไว้ยังไงบ้างถ้าสมมติว่าน้ำไหลมาเหมือนเดิมเหมือนปีก่อน หัวหน้าเตรียม
คือในส่วนของแลบเนี่ย ไอ้พวกเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันจะเตรียมพร้อมสำหรับแผนฉุกเฉินทั้งอัคคีภัยอยู่แล้วที่เขาจะถ้าเป็นเครื่องมือสำคัญเนี่ยเขาก็จะติด ป้ายสีแดงสีเหลืองสีเขียวตามความเร่งด่วนที่เราจะขนออกไปอะค่ะ ถ้าในสภาวะฉุกเฉินที่ท่านผู้อำนวยการประกาศก็จะต้องขนพวกสีแดงไปซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ้าเป็นน้ำเนี่ยก็ขนขึ้นที่สูงไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นพวกที่จะเป็นอัคคีภัยก็ขนที่เราทำป้ายสีแดงออกไปก่อนค่ะ ถ้าเป็นแล้วก็ ถ้าอัคคีภัยตรงนี้หรือว่าอย่างเช่นน้ำท่วมวันนั้นเนี่ยมันจะมีห้องแลบมันจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะ ก็จะ ให้ช่างมาตัดไฟ กระแสไฟไว้ก่อนแล้วก็ให้น้องออกจากจุดปฏิบัติงานก่อนเพื่อความปลอดภัย
แล้วปกตินี่เวลาเราแจ้งเตือนหรือว่าบอกข่าวกันภายในโรงพยาบาลนี้เราสื่อสารกันยังไงคะ
จะใช้ เสียงตามสาย ในกลุ่มไลน์ก็แจ้งด้วยซึ่งถ้าหน้างานมันยุ่งมันอาจจะได้ไม่ได้อ่านไลน์ไงก็ต้องใช้เสียงตามสาย
อ๋อส่วนใหญ่จะฟังเสียงตามสาย อ๋อค่ะค่ะแต่วันนั้นที่เกิดเหตุการณ์นี่ระบบอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยมันได้อยู่คะ
ใช้ได้หมดเลยค่ะยังใช้ได้อยู่โทรศัพท์ไลน์ใช้ได้หมดค่ะ
โชคดีว่าระบบสื่อสารยังไม่เป็นไร
ไม่ได้ มีถูกตัดขาด
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางปฏิบัติที่ทางด้านของห้องแลบได้ใช้เมื่อช่วงที่เกิดอุทกภัยแล้วก็น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมโรงพยาบาลแจ้ห่มนะคะ จุดที่เป็นห้องแลบของโรงพยาบาลแจ้ห่มเนี่ยก็จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับบริเวณประตูทางออกของโรงพยาบาลนะคะ แต่อีกหนึ่งจุดถัดไปที่เราจะพาไปติดตามกันเนี่ยจะเป็นจุดที่ให้บริการด้านของการแพทย์แผนไทยค่ะ จุดนี้นะคะ เดินเข้าไปในบริเวณของตัวอาคารโรงพยาบาลแจ้ห่ม เราได้มาพูดคุยกับพี่วรรณาทองหล่อค่ะ แพทย์แผนไทยชำนาญการนะคะ ซึ่งบอกว่าวันนั้นเนี่ยพอน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเข้ามาเนี่ยโอ้โห ต้องระดมสภากำลังกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ ของทีมงานโรงพยาบาลแจ้ห่มเข้ามาช่วยกันดูแลย้ายข่าวย้ายของกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง มาฟังพี่วรรณาทองหล่อเล่าให้ฟังกันค่ะ
เจ้าที่นี่มันฝนตกหนักเนาะน้ำก็ เข้าทางประตู ห้องครัวแล้วก็แม่ครัวมันก็เอิ้นมาเนาะเจ้าก็ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เนาะเจ้าก็ ขจายประสานงานตั้งบนนะเจ้าเนาะแล้วก็ ในหน่วยงานเนาะมีผู้มาบริการอยู่นะเจ้าเปิ้นก็ ช่วยลูกกันช่วยเจ้าเนี่ย ยกของที่อยู่ข้างล่างอะขึ้น
เจ้า
สู่ที่สูงนะเจ้าเนาะเสร็จแล้วเขาก็ เคี่ยวครัวกันแน่นหนานะเจ้าเนาะแต่เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้รับบริการตัวแล้วก็ในหน่วยงานเขาตัวเจ้า
เจ้าเจ้าโยงคว้าหนีน้ำกันหมด
ใช่เจ้าเสร็จแล้วก็มีละลอกสองนี่ มาได้ละละลอกสองนี่มีทั้งขี้โคลนนักที่สุดเลยเจ้ามาแหมละลอกหนึ่งอะเจ้าแล้วก็ของเราก็เลยปิดคือบริการ1 วันกึ่งเจ้า
เจ้าเที่ยวกันจุดประยมเลยนะ
ใจละเจ้าแต่เฮาได้ก็เป็นห้องได้ รู้จักว่ามีคนในองค์กรเฮาฮักกันนะช่วยกันเจ้า
อ๋อ เจ้าเจ้าโอ้นี่คือประโยชน์ดีได้รับจากเหตุการณ์นี่
ได้รับจากให้การค่ะแล้วก็เขาได้รับการช่วยเหลือจาก องค์กรต่างๆภายในอำเภอจังหวัดเจ้าแล้วเขาก็ช่วยกัน
อืม
ตอนที่เกิดเหตุวันนั้นอ่ะเขาช่วยกันตักทราย
อืม
เพื่อว่าเขาจะรองรับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแหมเจ้าวันนั้นเขากินข้าวกัน
อืม
เขากลับบ้านกันประมาณเกือบทุ่มเนาะเจ้า
อืมอืมโอ้แล้วก็ปีที่บ่ายยังในปีนี้เราจะเขาเตรียมที่จะรับมือสถานการณ์ถ้าสมมติน้ำมันจะท่วมแหมในปีจะยังจะได้
ปีก็ ตอนนี้คือของห้องปีเนาะจะย้ายไปอยู่ข้างบนแล้วตอนนี้จะ
เจ้า เจ้า
ก็ดูแลในเรื่องของ ระบบ ทางน้ำเนาะเจ้าเรื่องขุดคลองอะไรต่างๆเนี่ยค่ะในหน่วยงานแล้วก็เขาจะ พยายาม ของที่มันเสียหายอย่างนี้เขาจะเอาขึ้นข้างบนค่ะเขาจะบ่วางข้างล่างละเจ้า
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของโรงพยาบาลแจ้ห่มค่ะกับรายการรู้ทันสารพันภัยนะคะ รู้รับปรับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืนค่ะ เตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่เสมอนะคะ อุทกภัยดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากค่ะ เคยเกิดขึ้นแล้วในพื้นที่จังหวัดลำปางของเรา วันนี้เป็นประโยชน์อย่างมากที่เราได้มาเรียนรู้ประสบการณ์จริงนะคะ การเตรียมพร้อมรับมือที่เห็นได้จริง ภาพชัดเจนวันนี้จากโรงพยาบาลแจ้ห่มต้องขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแจ้ห่มและก็ทีมงานด้วยนะคะ ที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ พบกันได้ใหม่กับรู้ทันสารพันภัยในเทปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รู้ทันสารพันภัย